ได้งบจากพ่อ 100 บาท เพโซจะพาไปคีบตุ๊กตา ไปดูกันสิว่า เงิน 100 บาทเพโซจะคีบตุ๊กตาได้ทั้งหมดกี่ตัว ไปกันเลย เพโซก็คีบไปเรื่อยๆเลยนะ ครั้งที่ 1 ไม่ได้ครับ มาดูรอบ 2 ก็ยังไม่ได้ครับ รอบที่ 3 4 5 ก็ยังไม่ได้อยู่ดี แต่ตุ๊กตามันเหลือน้อยแล้วด้วยไงครับ มีตัวใหญ่ๆที่คีบมันก็ไม่พอดี พอคีบขึ้นมามันก็หล่นทั้งนั้น มีแต่ตัวสีแดงเท่านั้นแหละที่เพโซเหมือนจะคีบได้ เพโซก็หวังว่าจะได้ตัวนี้แหละครับ เพโซก็มุ่งมั่นแต่ตัวนี้ตัวเดียวเลย ตู้นี้เพโซคีบได้มา2รอบแล้ว ก็คิดว่าน่าจะถูกดวงกับตู้นี้ รอบที่ 6 7 8 9 ก็ยังไม่ได้อยู่ดี จนเหลือเหรียญนี้เหรียญสุดท้ายแล้ว รอบที่ 10 เพโซก็หวังว่าน่าจะได้ตัวนี้นั่นแหละนะครับ นั่นไงครับเพโซคีบได้แล้ว สรุป100ได้ตุ๊กตา1ตัวครับ